สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตาม MrScale Thailand ทุกท่านนะครับ ตั้งแต่ผมทำเรือเบลลี่โบ๊ทออกมานะครับ ยังไม่ได้ทำคลิปพูดคุยกับเพื่อนๆเลยนะ ผมยอมใจจริงๆนะคนที่สั่งเรือผมเนี่ย เห็นรูปไม่กี่รูปก็สั่งเลยนะครับ วันนี้จะพามาดูรายละเอียดเรือสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้สั่งนะ หรือสั่งไปแล้วนะครับ ก็ดูได้นะครับ ที่เห็นนะครับ ตอนนี้ฟุกกำลัง set up เรือนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สั่งเป็น พี เอ็น พี หรือ อาร์ ที อาร์ นะครับ เราลงชุดไฟให้เลย นี่เดี๋ยวผมพามาเปิดผ้าคลุมดูนะครับ ว่าข้างในมีอะไร ตัวนี้เป็นเรือเบลลี่โบ๊ทคลาสสองห้าศูนย์นะครับลำจริงที่ขายกันอยู่นะครับ สัดส่วนสเกลอยู่ที่ หนึ่งต่อห้า นะครับ ความยาว เจ็ดสิบเซนติเมตรกว้าง สามสิบเซนติเมตรวัสดุเป็น เอ บี เอส มาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ โมเดลกับเรือแท้นะครับ ขึ้นรูปด้วยคอมพิวเตอร์ ผมจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ มีลูกค้าฝรั่งส่งรูปเรือบังคับมานะครับ แล้วถามว่าเรือลำเท่าไหร่นะครับ ผมก็บอกว่า ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมเครื่อง outboard เขาบอกว่ามันถูกขนาดนั้นเลยเหรอ ผมก็บอกว่าใช่ ก็ผมขายราคานี้แหละ เขาคิดว่าผมเป็นโจรนะครับ ขายถูกจัง เขาจะเอาเรือจริงนะครับ สรุป <laughs> ก็เล่าให้ฟังนะครับ จะได้รู้ว่าเรือมันเหมือนกับเรือจริงขนาดไหนนะครับ มันเหมือนจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดเรือดีกว่านะครับ เบาะใช้ซัพพลายเออร์เดียวกับเรือจริงนะครับ ท่านสามารถยกออกมาได้เลยนะครับ ผมทำให้ทุกอย่าง service ง่ายทำง่ายนะครับ ตัวพรมพื้นนะครับ ดันออกมาแบบนี้นะครับ ยกขึ้นได้เลยนะครับ พามาดูในส่วนของชุดไฟนะครับ ใช้ชุดไฟง่ายๆนะครับ Servo Standard Speed Receive นะครับ ด้านหลังเป็นชุด Outboard นะครับ เปิดฝาครอบมาด้านในจะมีมอเตอร์หนึ่งลูกนะครับ ท่านที่ซื้อชุด พี เอ็น พี หรือ อาร์ ที อาร์ พร้อมเล่นนะครับ ชุดไฟทุกอย่างได้ครบหมดเลยนะครับ เราไล่น็อตเลทให้ทั้งลำด้วยนะครับ นี่ตัวนี้ไม่ได้ไล่น็อตเลทเห็นไหมครับ เพราะว่าเป็นเรือผมนะครับ ไม่มีเวลาทำชุดรีโมทนะครับ เดี๋ยวนี้รีโมทคุณภาพดีหน้าตาสวยนะครับ ราคาไม่แพงด้วย Hot RC ตัวนี้เป็น หก Channel เลยนะครับ อยู่ในชุด อาร์ ที อาร์ หรือจะเป็น Futaba ก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ สั่งได้หมดเลยนะครับ เรือเราเป็น Hobby Grade แท้ๆ อ้าว มีใครมาก่อกวนเนี่ย เยี่ยมนะครับ คนจะทำงาน ดังเหรอ นี่พามาดูข้างในนะครับ รอลงชุดไฟนะครับ ที่มียันแปะหน้าทุกลำนะครับ ก็คือรอตามคิวนะครับ มีเจ้าของทุกลำนะครับ นี่ลำนี้ส่งไป ยู เอส เอ นะครับ Massachusetts ขอบพระคุณครับ Thank you for your order. I hope you will be happy with our boat นะครับ โอ้โห กว่าจะพูดได้นะ <laughs> พามาดูเครื่องนะครับ เครื่องก็เป็นงาน อาร์ ซี Outboard มาตรฐานนะครับ เป็นที่ยอมรับนะครับ ขายอยู่ใน Hobby King เลยนะครับ อันเนี้ย มีอะไหล่รองรับทุกชิ้นนะครับ อย่างเช่นเราเอาไปเล่นแล้วเพลาขาดนะครับ ก็มีเพลาขายนะครับ ที่ผมก็สต็อกไว้เต็มเลยนะครับ เผื่อเพื่อนๆเพลาขาดกัน ก็พามาซนนะครับ ห้องจานฟุกนะครับ เขารอประกอบอยู่อีกหลายลำนะครับ บนโต๊ะเมื่อกี้ที่พาไปดูอันนั้นบอกเลยว่าน้อยมากๆนะครับ จริงๆมีอีกเยอะเลย ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับกิจกรรม อาร์ ซี ที่เพื่อนๆชอบนะครับ สวัสดีครับ